อย่าสั่นอย่าสั่นขอร้อง
อย่าสั่น
ไม่มั่นใจเก็บเด้อ
โอ้ยโอ้ย เอาแล้ว
พี่หนุ่ย
โอ้ย
พี่หนุ่ยแล้วตัวเองจะส่องใครอ่ะ
ดูข้างหน้าไง
ฮะ
ส่องข้างหน้าไงถ่ายวิดีโอข้างหน้า
แล้วไม่ถ่ายตัวเองเหรอ
ไม่ถ่าย
ไปแล้ว
บ้านึกว่าถ่ายตัวเอง
ไปแล้ว
ถ่ายทำไมข้างหน้า เราต้องถ่ายตัวเอง
ถ่ายตัวเองเหรอ
เฮ้ยพี่บุ๋มมองหน้าอย่าก้ม
มันร้อน
มองหน้าไม่ก้มเว้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
มันลงไปน้ำเลยว่ะ
ยัง เอาให้ท้องแกงก่อน
มา
ว้าย
Time, the ever-flowing river.
ตรงเนี้ยแหละ
Come with us now to a time before man,
ว่าลงตรงนี้แน่เลยว่ะ
when the river flowed through a newborn world.
โอ้
Giants.
ว้าว
Welcome
เนี่ยเขาถ่ายบรรยากาศเฉยๆไง
to Jurassic Park.
อย่าพ่นไฟเอ้ยอย่าพ่นน้ำด้วย
อร่อยไหม เฮ้ยมันมีน้ำ
โอ้ยมีน้ำอ่ะ
น้ำลาย
อร่อยไหมอ่ะ
วันนี้เราโดนน้ำลายสารพัดสัตว์เลย
อย่านะอย่านะ
The largest creatures ever to live on the earth. Despite their awesome size, these gentle giants pose no threat to us.
แต่ขาไม่ถึง
อร่อยไหมปลาน่ะ
และอย่างนี้จะเป็นอะไรนี่ก็เป็นที่ไข่ขาว
ว้าว
อยากอ่ะมีน้ำมีน้ำไม่ลงนะ ลงมา
Ahead in Stegosaur Springs, our journey continues. Heavy armor plating protects
ลงไปในน้ำ
from savage predators of the
ถ่ายวิดีโออยู่ครับ น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยเปียก โอ้ไม่น่าผ่าผมมาเลยว่ะเนี่ย
ขาวก็ใส่
เฮ้ยมันแย่งอะไรกันอ่ะ
Jurassic Park scientists provide our herbivore friends with a strictly controlled organic diet, ensuring healthy growth and balance of our ecosystem.
เฮ้ยแย่งอะไรกันอ่ะเฮ้ย
Next up on our tour is Hadrosaur Canyon.
ว้า
Unlike the vicious carnivores in the
นั่นพ้นแล้วนะ พูดทำไมเนี่ย
เอาไปกินนะ โอ้ยรู้สึกกลัวแล้วอ่ะ เอาแล้ว โอ้ยปวดขี้
งานเข้าแล้วครับ
พี่หนุ่ยมันจะลงแล้วนะ
จะลง
พี่หนุ่ยเจ็บแล้วเดี๋ยวมันลง โอ้ยพี่หนุ่ยเจ็บแล้ว โอ้ย โอ้ย
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
This concludes your 10-day journey through the world of the dinosaurs. Please join
ไอตัวเหี้ยนี่มาอีกแล้วเนี่ยไอเนี่ย
at the Universal Studios.
โอ๊ย อาจารย์ก็รอถ่ายอยู่ ได้ลืมตาป่ะไม่ลืมไม่ไหวเลย
กันกล้องอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ผมนี่เสียไม่เอาแล้ว ใจเต้นตุ๊ตุ๊ตุ๊
จะกรีดกลัวอีตัวนายไม่ได้กรีดว่ามันจะลง
ไม่ได้กินแต่
กรีดรอบที่มันลงแล้ว
หัวใจเต้น
อุ้ยมันไอ้นี่มากเลยอ่ะ
เลยอ่ะ หัวมัน
วัด
ทิ่มลงไปอ่ะ
เป็นอะไรวะ
มันดิ่งลงมาเลย ทางเทิงไม่ได้มองเลยอ่ะ
อ๋อ ฟอนต์อะไรไม่รู้ เขาเกี่ยวกับที่เราถ่ายไว้ป่าวะ
ไม่ no.